ปอปลาตากลม
น้ำมันใส
และอันนี้ และอันนี้ล่ะคะเด็กๆ
โอ๊ยปวดฟันจังเลย
เป็นอะไรไปล่ะน้องเฟิร์ส
ปวดฟันค่ะทำไมพี่เฟิร์สปวดฟันคะ
เด็กๆอยากรู้กันใช่ไหมจ๊ะว่าทำไมพี่เฟิร์สถึงปวดฟันถ้างั้นเดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เรื่องลูกหมีปวดฟัน
ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันคือแมงกินฟัน ฉันคือตัวเชื้อโรค ฉันอาศัยอยู่ในปากของลูกหมีที่น่ารักตัวหนึ่ง ลูกหมีตัวนี้ไม่ชอบแปรงฟัน ฉันจึงอยู่ที่นี่อย่างสุขสบาย ทุกวัน ฉันกับเพื่อนๆจะออกมาเก็บเศษอาหาร เศษขนมหวานที่ลูกหมีทิ้งตามซอกฟัน แล้วกินเป็นอาหาร ฉันชอบช็อกโกแลต ทอฟฟี่ และลูกกวาดสีสวยๆ
โห ตัวแมงกินฟันนี่ชอบกินขนมเหมือนเด็กๆเลย
และแล้วก็มาถึงวันเกิดของลูกหมี แมงกินฟันก็เลยบอกกับเพื่อนๆว่า
นี่พวกเรา วันนี้วันเกิดลูกหมี จะมีงานเลี้ยงด้วย พวกเราเตรียมสนุกกันให้เต็มที่นะ
ลูกหมีเรามีของขวัญมาให้
ของขวัญที่เพื่อนๆนำมาให้ลูกหมี มีทั้งขนมหวาน ขนมเค้ก ลูกอม โดนัท เมื่อลูกหมีเห็นของกิน ก็พูดว่า
โอ้โห น่ากินทั้งนั้นเลย ฉันอยากมีวันเกิดทุกวัน จะได้มีของอร่อยอร่อยกิน
แล้วเด็กๆล่ะจ๊ะอยากมีวันเกิดทุกวันเหมือนลูกหมีหรือเปล่าคะ เย็นวันนั้นหลังจากที่เพื่อนๆกลับไปแล้ว ลูกหมีก็เข้านอนโดยที่ไม่แปรงฟันเช่นเคยค่ะ
โอ้โห ขนมหวานเต็มไปหมดเลย วันนี้มีแต่ของอร่อยอร่อย พวกเราเอ้า ลุย ลุย ลุย
แล้วกลางดึกคืนนั้น ลูกหมีก็ต้องสะดุ้งตื่น
โอ้ยแม่จ๋าปวดฟันจังเลย
แล้วลูกหมีก็นอนร้องครวญครางปวดฟันทั้งคืน จนเช้าคุณแม่หมีถึงจะพาไปหาคุณหมอ ฟันของหนูผุแล้วนะ ต้องรีบรักษา ถ้าปล่อยทิ้งไว้จะต้องถอนทิ้งนะคะ ลูกหมีควรแปรงฟันทุกวัน อย่างน้อยวันละ2 ครั้ง เวลาแปรงใส่ยาสีฟัน แปรงขึ้น แปรงลง ทั้งฟันข้างหน้าและฟันข้างใน
แปรงแปรงแปรงฟันของเราก็จะสะอาด จริงไหมจ๊ะเด็กๆ
เราจะแปรงฟันกั
ฮือเดี๋ยวนี้ลูกหมีแปรงฟันทุกวัน ลูกหมีไม่ยอมให้พวกเราอยู่ในปากอีกแล้ว หนูจ๋าช่วยบอกที เด็กคนไหนไม่ชอบแปรงฟัน พวกเราจะเข้าไปอยู่ในปากกับเขาด้วย
ฟันมีหน้าที่บดเคี้ยวอาหาร ช่วยให้เด็กๆรับประทานอาหารได้ดี ถ้าฟันผุ เราก็จะเคี้ยวอาหารไม่สะดวก ฟันจึงเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ ฟันดี สุขภาพก็ดีด้วย ไม่เจ็บป่วยง่าย ร่างกายแข็งแรง เด็กแข็งแรง เพราะแปรงฟันดี ฟันหนูดีทุกซี่ได้ ง่ายนิดเดียว